สำบายดีพี่น้อง กินข้าวเชิญลง
พี่น้อง
ตื่นส่งผมแม่ไม่ตื่นผี
บ่ได้เอายางลงมานำ
เขาตีกระบังเนาะนางเอกเนาะ
ไปจังซั่นล่ะหลงผมสวนหลงอ่ะเคยเห็นบ่ในหนัง
ขอบคุณพ่อลุงกับพี่นางพี่น้อง เอาอาหารมาส่งกับเขาวมาส่ง
ขอบคุณปาตีเอาน้ำมาส่งด้วยสีการยาง
อืม
บวกแดง
ใส่ใจนี่
พอวันไปเอาน้ำมันนี่เด้อ
ยื้อให้ลูกยื้อเอา
น้ำหยัง
กาแฟกับเอ็มลอยน้ำทิมบ่หลับบ่นอน พอหยุดยกไปพุ่นเบิดเลย
รวด
เด็กขอเอาน้ำเพิ่นโลด
โอ้มันแข็งค่ะแข็งเนี่ย
กินบักขาม
อืม
เอาเอาอันเอานั่นแล้วอยู่ไสก่อนเดี๋ยวเราไปเห็นอยู่บุญบั้งไฟบ้านอันนั้นไหมอยู่อั่นอยู่ว่าปีไหม
อยู่ตลาดซีรีส์ก็กินคนที่ไปพากันไปซื้อคนอยู่ตลาดนั่นแหม่
อืม
เลย
คนมาโทษฉันเรื่องค่ะ
แม่นว่าบุญบั้งไฟว่าปีไหม
อันนี้โตมันเลยแหละ
บ้านหนองแสนนี่หยังไหม
อืมเป็นอย่างมัน
แต่ว่าปลาทูบ่หลายดอกบักพริกบักหลาย
เพิ่นอยู่ไสคือว่าอยู่ทางนี้คือหยัง
มันพริกหลาย
บ่พริก
บักพริก
กว่ามันหอม
หยวก
หยวก อืม
พริกหยวกหลาย
โอ้
บ่พริกหยวกมันบ่เผ็ดคือพริกบ้านเนาะ
อัน
มันอยู่
แต่ว่ามันก็
นั้นของ
ระยอง
มันอ่อนเนาะ
อันนั้นอันนั้นของอัน
มันก็แซ่บอยู่อ่อนเอเล่
อ่อนแล้วมันหวาน
เออไม่หวังเออผมก็หลงเนาะ
อืม
แต่แพงกว่าหมูเด้พริกหยวก
รู้จักกับพ่อใหญ่นี่ล่ะ
อืม
อืม
พ่อใหญ่สีนู
อืม
แล้วก็ยังแซ่บๆเด้
พูดแล้วจะอยู่ระยอง
เออ
เด้อ
อยู่
ข้างหู
อยู่เมียงระยองเลยหมอเขาไปล้ำมัน
ยามมื้อแลงมามันก็เป็นอาหารแบบ
บอกเขาสอนไหม
อาหารบ้านเรา
อืม
แกงเหล้า
แม่นอยู่ห้างถนนใหญ่
ตอนนั้นพ่อใหญ่สีนูอยู่บกสระยองตอนนั้นเพิ่นไปหาเฮาเห็นไหม
อันบ่ใส่ปลาแดกเลย
เออเออบอกเขาสอใหม่นั่น
อืมมีวันถามมาอยู่บ้านหนองแสน
อืมใส่น้ำปลาก็บ่ดี
ว่าอยู่ทางพี่อยู่นะ
บ่ใส่ปลาแดก
ผมหลง
อยู่นี่บ่
ผมหลงคน
แต่ว่าอันนั้นเขาเจ้าคนแบบคนแห้งอยู่แต่ว่าคนน้ำแบบบ่หลาย
เขาบ่เฮ็ด ว่าน้ำ น้ำบ่จุน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกจุ
อืมแก้วเคยยำมัน
มามาละ
มาละแปลบ่แล้ว
มันหยาบบ่
มาละขามขึ้น
แต่แล้วคันนั้นก็เอาที่มันจะกัดบ่ขาด
บ่มีเขียวติลงเขียวมันคือเต็มอยู่
มันกัดบ่ได้
ใส่เสียงเรื่องคือ
เขาถอนแขวในออกเลยยังแต่แขวหน้าสันไก่ในหลวงพ่อ
ถึงเขาสิบ่ซ้อนก็ขยำได้คือกัน
เบียร์ไก่
บ่เบียร์ครับ กินได้แหน่ซุอย่างล่ะ นอกจากซี้น
นอกจากสิ้น
กินนี่อิ่มแล้วอะ
ว่าเป็นหยังนี่ไปอ่านเบิ่งอันนั้นก็ว่าเสียก็แม่นเนาะ
ขัวกุ้ง
คนเกิดวันอังคาร
คั่วกุ้ง กุ้ง
คนเกิดวันอังคารถ้าอยากมีโชคใหญ่อยากมีโชคเข้ามาในชีวิต
ซื้อมาให้อ้ายเจ้าห้าสิบบาทเลาก้อยครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมาคั่ว
ให้งด เนื้อสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ใหญ่ อยากมีโชคบ่ซื่อมันคือบ่ถือเลขถือเบอร์นำเพิ่นจักเที่ยเถอะนี่
อ่าคือว่าถูกดูอยู่
ก็ถืออยู่เออก็ถือแต่มื้อนั้นล่ะที่เห็นเหรียญหลวงปู่ศิลามื้อนั้นล่ะ
อืม
บ่ได้ไปหัวซ่าซื้อถืออีหลีบ่นี่แหมเรียกลาว10บาทเงินแปรตายว่ะ
เอาให้เบิ่งซื่อๆก็ถูกจังซั่นแหล้วก็โชคจังซั่นเดะล่ะพ่อวัน
มีเหรียญใหม่มาให้เบิ่งเลขหยังได้บ่น่ะ
อือฮึยามใดแล้วเพิ่น
FC บอกฝากบอก FC เอาเหรียญหลวงปู่ศิลามาฝากอีกเนี่ยเด้อเพราะวันสิได้
เอามาฝากอยู่ที่เนาะ
ได้โชค
เริ่มไปได้ค่าขึ้นยังเรื่องปูศิลาขนาดแต่อันอันนี้ซื่อๆก็ยังใช่ปะหมื่นล่ะรักหมื่นล่ะนี่
มันยังยุ่งกัดติลงนี่
กำไรแสน
บ่
คือเป็นอันเลียดอีหยังจั่งซี้
มื้อนี้เหรียญยืนมาหายากว่าเหรียญยืน
เขานอนอะ เขานอนแล้วมันละเมอเก่ามันละเมอเล็บขูดเขาเลยตัด
ขูดอีหยังคือเป็นเป็นคือจั่งยุงกัดแล้วเป็นอันเลียดขอนเป็นอันนี้
มีแกงมัน
พี่ก็อยู่ไปนะ
หนาเขาจะสิไม่ใช่เป็นตังค์แล้วเนาะจักหมองหนึ่ง
โอ้ยเซเว่นอีหยังสิมาอยู่กลางป่ามัน
ใครผู้ใด บ่ให้กับพ่อไปพ่อไปอยู่ซอยนี่ยางไปนี่ประมาณจักร้อยพ่อห้าร้อยบ่เหรอห้าร้อยมีเซเว่นสองเซเว่นหมดไปบางยาวก็ยางอยู่พุ่นล่ะมันยาวยางไปได้พี่เก่งบ่มัน
ไกลเลยเป็นกิโลพู้นแหละ
เออแต่ไปจังซี่ล่ะมันมันยางเอ้อมันคือยางคือบางยาวแต่แม่นอีหลี
ย้อนไปเพราะไปหยังติ
มันเหมือนกี่ตัวเมื่อเขาเล่นอยู่พันท้องไปหยังเรียกหัวก็หยังผมยางน้ำกลนมันเหมือนกี่ตัวมันแต่ว่ายามมันนั่งมันจะงึดจะงึดเด้ว่ามีผู้ใดนั่งมันนั่น
รอบนี้เขาบ่มี LG ติพ่อ
นั่งทั้งยืนสิ
ขาพับแรงแงงอยู่เนาะ
นั่งทั้งยืน
นั่งคือพับเพียบนี่ล่ะแม่นยามยามลุกบ่ได้ไปโค้งโขงของกล้วยของเขาเนี่ยไวขึ้นเลยแม่มันบ่ง่ายแต่สนุก
บ่ได้จมว่าโอ้ยปวดขาบ่ว่าติ
เขาบ่มีปลวกแดงเลยติ LG
มีแต่ในตัวเมืองเด้อบ่ตกไป
งานวิ่งควาย
นี่แล่นผ่าวังกฐิน
วันที่สิบเอ็ดเนี่ย
มีแต่งาน
ไปนี่โลดแล้วก็เลี้ยวออกซ้ายมือก็ตรงปั๊บลงไปหั้นโลด
อืม
มีแต่อันงานอยู่กว่า
แม่น งานเพิ่นกินกล้วย
วันที่สิบเอ็ด
แทงถ้วยบ่
มันคือนี่คนหลายอยู่เด้อ
ไปทันเบิ่งแข่งควายอยู่บ่เจ้า ไปของบ่ทันดอก ไปเบิ่งแต่อยู่หนองค้อ
ผู้ใดแล้วแต่ตัววิ่งแล่นเร็วอันนี้เนาะ
แม่น เขาขนมาแล้ว ใส่ร่องไว้เลย
เขาซ้อม
เขาสิซ้อม
เรียนโดยเฉพาะเนาะอืม
ซ้อมควาย
เขาบ่ทันได้ลงโฆษณาไลฟ์สดอยู่ตั่ว
เงินแต่ เงินแต่ผู้ชี้บ่ตกมัน
ช่องเขาเจ้าก็เก่งแล้วเนาะ
เว้ยก็บ่เรียนแฮงคือบ่งัวที่ประเทศสเปนเนี่ยมันขึ้นขี่ได้จั่งใดซั่นเนี่ย
แม่นว่าก็กินค่ะ
มันเป็นสักโยงว่าแล้วบ่ตกเลย
โอ้ยตัวน้อยอย่างเนาะ
แจ้งหน้าแจ้งหลังบ่
เอากินมีซ้ำนี่แหละกินบ่เบิด
อันงัวกระทิงน่ะ มันมันอยู่แถวกระบี่พู้นเนาะแถวภาคใต้เขาเจ้าเลี้ยง
เนี่ย
อ่าเขาเจ้าเลี้ยงซนเหมือนทั้งนั้นผู้หนึ่งเจ้าก็เลี้ยงเจ้าก็ซนบ่ซนตำกันข้อหักหนึ่ง
ไอ้เราซิมเบิ่งในเครื่องในมันว่ะ
บางเทื่อ บางเทื่อเลี้ยง
เออแซ่บทั้งโคน
บางเทื่อเลี้ยงไว้ซนก็มามาหลุดมาซนเจ้าของเองก็มีเดะงัวกระทิง
เออ
ว่าเขาเจ้าฉีดยาตัวนี้
แม่น
แหมอันตรายเด้อคันเราเข้าไป
เอาเอาปุ๋ยใส่
ทำธุระ
ปุ๋ยเพิ่นใส่ปุ๋ย
อันตรายอยู่เด้อบ่ยาฆ่าหญ้าหาเราเข้าไปทำธุรกิจ
มาปีใดปีนั้นเขาเจ้าก็ปลูกแต่มันนะหม้องนี้
เดี๋ยวก็โลเดี๋ยวก็สิเป็นมือแล้วทันได้ฮอดเวลา ไปเรื่อยๆ
หม้องลงมันเขาเจ้าอยู่ไสวะเขาเจ้าไปขาย
โรจนะปลวกแดงทางบ้านค่าย
มันก็
นี่ผู้ใดลงไหนตัวนี้
ลงบักนัดคือกัน ลงบักนัดก็อยู่ทางบ้านค่ายโรจนะ
บ่รู้จัก
มันเขาเจ้าใหญ่ส่ำนี้เนาะมันสิใหญ่ส่ำนี้แม่นบ่
บ่แต่ว่าท่านนี่เปิดได้อเท่า
ยังทันได้สูงกว่านี้อีกจักหน่อยหนึ่ง
ก็แสดงว่า
แต่ของเจ้ามันเป็นพันของเขาเจ้ามันเป็นพันธุ์เตี้ยเนาะ
มันจิ้มของมันเอง
เออพันเตี้ยพันสั้น
พันธุ์เตี้ย
มันเขาเจ้างามงามเราไปลกขายเถอะล่ะ
เขาเจ้ามันจะเป็นหัวอยู่
ปะ เป็นหัวแล
มีแล้วแต่ว่าบ่ให้ญ่
ว
แต่มันบ่ใหญ่
มันใหญ่บัดนี้มันไสสิบ่เป็นหัว
มันบ่ทันได้ตึงปานใดเป็นหัวแล้ว
ก็สิได้หญ้านี่เนาะ
อีกจักเดือนกว่าสองเดือนมันก็ถอนนั่นไป
คันเขาเจ้าบ่ฉีดหญ้าพวกเขาเจ้าเลี้ยงงัวแถวนี้เขาเจ้าไปกินได้นี่
เดี๋ยวงัวใส่ไป
เขาเจ้าบ่มีงัวดอกบ่คืออยู่บ้านเราดอกล่ะเอ้ย
เขาเจ้าคือบ่เลี้ยงบ่หยังเนาะ มันเสียดายหญ้าหญ้าพันธุ์แบบ แต่ว่า แต่ว่าเราบ่ได้ปลูกแล้วมันก็มันก็เกิดเอง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง。